ฉากบู๊สุดระห่ำใน Wolf Warriors ภาค 2 หนังแอคชั่นเรื่องใหม่ของจีน เล่าถึงวีรกรรมของอดีตทหารหน่วยรบพิเศษชาวจีน ซึ่งเดินทางมายังประเทศแอฟริกา เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติและชนพื้นเมือง จากการคุกคามของทหารรับจ้างอเมริกัน ฉากสตันท์ที่เร้าใจเทียบชั้นฮอลลีวูดทำให้หนังทำเงินถล่มทลาย และกลายเป็นหนังรายได้สูงสุดตลอดกาลของแดนมังกร หลังจากฉายเพียง 12 วันทำเงินไปแล้วกว่า 506 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นรายได้ที่สูงมากสำหรับหนังที่ไม่ได้ฉายช่วงตรุษจีน ซึ่งเป็นช่วงเวลาทำเงินทำทองของวงการภาพยนตร์แดนมังกร Wolf Warriors ภาค 2 เป็นผลงานกำกับและนำแสดงโดยอูจิง อดีตนักกีฬาศิลปะป้องกันตัวแนววูซู ผู้ฝากฝีมือการแสดงบทสตันท์ในหนังแอคชั่นหลายเรื่อง ประสบการณ์ตลอด 20 ปีในวงการหนังจีนและฮ่องกง กลายเป็นที่มาของฉากบู๊อันเร้าใจใน Wolf Warriors ภาค 2 การแสดงสุดระห่ำของอูจิงยังส่งให้เขากลายเป็นขวัญใจนักบู๊คนใหม่ของชาวจีน เทียบเท่าเฉินหลง เจ็ตลี และดอนนี่เยน ปัจจัยความสำเร็จของ Wolf Warriors ภาค 2 นอกจากการออกฉายในช่วงเดือนที่ทางการจีนสั่งห้ามหนังดังจากฮอลลีวูดมาฉายตลอดทั้งเดือนแล้ว ยังได้อานิสงส์จากกระแสปลุกใจรักชาติในเมืองจีนโดยหนังออกฉายไม่นานหลังจากจีนส่งกองเรือไปตั้งฐานทัพนอกประเทศเป็นครั้งแรกที่ประเทศจิบูตี ชาติเล็กๆในทวีปแอฟริกา ซึ่งสื่อต่างชาติมองว่าเป็นความพยายามแสดงแสนยานุภาพของกองทัพแดนมังกร ในระหว่างที่จีนกำลังมีข้อพิพาทด้านดินแดนกับอินเดียและชาติในอาเซียน เนื้อหาปลุกใจจาก Wolf Warriors ยังรวมถึงคำปลุกใจในหนังที่กล่าวว่าผู้ใดรุกรานแผ่นดินจีนต้องถูกกำจัดไม่ว่าจะหนีไปไกลสักแค่ไหน ซึ่งเป็นคำปลุกใจที่หนังใช้มาตั้งแต่ภาคแรก โดยดัดแปลงมาจากคำสาบานอายุ 2,000 ปี ที่นายพลชาวจีนมีให้แก่จักรพรรดิสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตก มีชาวเน็ตเมืองจีนไม่น้อยนำคำปลุกใจดังกล่าวไปโจมตีชาวต่างชาติที่มีแนวคิดต่อต้านจีน ทั้งกลุ่มเรียกร้องเอกราชในไต้หวัน จนถึงนักฟุตบอลทีมเชลซีของอังกฤษที่ถูกชาวจีนขับไล่หลังถ่ายภาพแสดงความเหยียดผิวคนจีนถึงแดนมังกร Wolf Warriors ภาค 2 ยังได้รับความสำเร็จด้านเสียงวิจารณ์ หัวใจสำคัญมาจากการให้ความสำคัญกับบทภาพยนตร์ ซึ่งไม่ค่อยพบในหนังแอคชั่นของจีนเรื่องแล้วๆมา เห็นได้จากความล้มเหลวของ The Founding of an Army หนังที่สร้างออกมาเพื่อเฉลิมฉลองการก่อตั้งกองทัพปลดแอกประชาชนจีนครบรอบ 90 ปี แม้จะมีเนื้อหาปลุกใจรักชาติเหมือนกัน แถมยังใช้ทีมนักแสดงชื่อดังและทุนสร้างมหาศาล แต่บทหนังที่อ่อนแอจึงไม่ประสบความสำเร็จทั้งรายได้และเสียงวิจารณ์ การทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของ Wolf Warriors ภาค 2 ทำให้แชมป์เก่าอย่าง The Mermaid หนังตลกของโจซิงฉือ ตกมาอยู่ในอันดับ 2 แต่ผู้ผลิตหนัง The Mermaid ก็แสดงสปิริตด้วยการผลิตโปสเตอร์แสดงความยินดีแก่หนัง Wolf Warriors ภาค 2 ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ผู้สร้างหนังในฮอลลีวูด เช่นจอร์จ ลูคัส สตีเวน สปิลเบิร์ก และ Marvel Studio ใช้แสดงความยินดีต่อเพื่อนร่วมอาชีพ ที่สามารถสร้างผลงานที่ทำลายสถิติของกันและกันได้